สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 10 เมษายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 9 นะครับผม สำหรับวันที่ 9 แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 7 นะครับผม สำหรับแนวทางนะผมมาในรอบพิเศษนะครับผม 73 และก็ 51 สำหรับ ในรอบปกตินะครับผม FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะได้ 60 นะครับผม รอบ V นะครับผม 187 87 78 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 10 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ 2 กับ 4 นะผมเป็นเลขดับนะครับผมสำหรับเมื่อวาน 2 จะมี 2 1 2 3 2 5 2 7 แล้วก็ 2 8 4 มี 4 1 4 3 4 5 4 6 และก็ 4 7 สำหรับตัวกันนะครับผม 17 สำหรับเบิ้ลมี 11 22 44 55 และก็ 77 3 ตัวนะครับผม 621 523 341 และก็ 043 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ